สวัสดีค่ะ พบกันในช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บรรยากาศช่วงบ่ายค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายแล้วก็มีแดดออกนะคะ ออกบ่แห้งออกบ่หลาย แต่หูแต่ว่าฝนตกทางพุ่น ฝนน่าจะตกทางกันทะลอกกันถล่มนะคะ พู้นน่ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอยู่เดะค่ะ ฟ้าฮ้อง แต่บ่ได้ฮ้องอยู่นี่ดอก น่าสิฮ้องทางพู้นน่ะค่ะ เพราะทางเรามีแดดสิบัดหนึ่งนะคะ อยู่นี่ได้ อยู่ซุ้มกาแฟเนี่ยค่ะ ที่ ที่ป้านางได้มายืน เอ่อ อยู่หม้องซุ้มกาแฟตอนนี้ก็เพราะว่า เมื่อตอนประมาณเที่ยงเที่ยง มีรถเก๋งมาจอดถาม ว่ากาแฟบ่ขายบ่ ซึ่งไม่ใช่ เอฟ ซี นะคะ เป็นคนขับรถผ่านทางไปนะคะ รถเก๋งมาจอดถามว่ามื้อนี้ขายกาแฟบ่ ซุมป้านางนั่งอยู่ก็พากันนั่งยิ้มนะคะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ได้ขายครับ มื้อนี้บ่ได้ขาย น่าจะเป็นคนทางอื่นหลงทางมานะคะ บรรยากาศก็คือบ่ายบ่ายก็ช่างบ่มีค่ะ มื้อนี้บ่มีช่างเข้า ช่างไม่เข้านะคะ นี่เด้ ฟ้าก็ยังฮ้องอยู่ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ การที่เราอยู่จั่งซี้ มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเดะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ตามวิถีคนบ้านเราน่ะค่ะ บ้านบ้านเอาบรรยากาศแบบนี้แหละ ว่างก็จะถ่ายหมาน้อย ลงคลิปให้ทุกคนดูค่ะ มื้อนี้เราก็ปล่อยให้ซุมหอยเชอรี่เขาเจ้าฟักไข่ เอ่อ ค่อยๆแบบทยอยแบบเติบโตนะคะ เราสิเก็บซุมื้อเรา มื้อหน้าเราสิบ่มีหอยให้ซุมพ่อรักเก็บเดะค่ะ แล้วก็เก็บวันเว้นวัน อะไรประมาณนี้ค่ะ เราบ่จำเป็นต้องไปเก็บทุกมื้อค่ะ เก็บไว้ให้ ปล่อยไว้พ่อรักคนอื่นเขาได้เก็บแหน่ค่ะ มันสิบ่มีคอนเทนต์ มันสิบ่มีคอนเทนต์ให้ถ่ายเดะเนี่ย ถ้าสิไปหาเก็บเอาซุมื้อบ่ได้เดะ เก็บไว้เป็นคอนเทนต์ครั้งต่อไปอะค่ะ แต่ถ้า มันก็สิเริ่มเข้า เริ่มพายุเริ่มเข้าบ่อยๆแล้วค่ะ เริ่มเข้าดู๋แล้ว แล้วทีนี้ก็สิเริ่มเป็น พู้นน่ะ แนมเห็นบ่คะ ปลา ปลาบ่อนค่ะ มีปลาอยู่เยอะแยะนะ ปลาก็บ่อนขึ้น ก็สิ ก็สิเริ่มแบบ อีกหน่อยเดี๋ยวก็ใส่ ได้ใส่เบ็ดใส่อิหยังนะคะ เริ่มเข้าหน้าฝนแบบ เต็ม เต็มตัวเต็มที่ไม่ต้องกลัวแล้งแล้วค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มพายุลูกนั้นลูกนี้ก็เริ่มเข้าค่ะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามป้านางก็สิ ก็สิรู้ว่าป้านางมักถ่ายบรรยากาศท้องฟ้า มักถ่ายเมฆ มักถ่ายอิหยังต่างๆ ธรรมชาติค่ะ มักหลาย ก็ ก็บ่ได้เป็นคนโลกสวยดอกค่ะ แต่ว่ามักธรรมชาติค่ะ มันไปไสมาน้อบักโด เป็นวิว เป็นบรรยากาศรอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ อีกสองสามมื้อ อีกสองสามมื้ออีหล่าน้อยก็กลับบ้านเราแล้ว กลับมาพักผ่อน เพื่อที่จะได้สู้ ไปสู้ต่อ เตรียมเปิดวงค่ะ กลับมาพักผ่อนอยู่บ้าน ชีวิตก็เป็นจั่งซี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะไปทุกอย่าง ไม่สมบูรณ์ทุกอย่างก็ได้ แต่ขอให้มีความสุข ความสุข มายามใด <laughs> มายามใดนี่ โด ยิ้มแหน่ ไปไสมา โด ยิ้มแหม แกจะยิ้มไหม แกจะยิ้มไหม ไปก่อนเดี๋ยวป้านางไปเดี๋ยวเบิ่งมันสิมันสิตามป้านางบ่นะคะ ไปก่อนเด้อค่ะ คือ คือคือคือถ้าให้มันย่างก่อนมันบ่ย่างค่ะ มันถ้าย่างไปพร้อมย่างพร้อมกันมันก็ตกคันแท่ตินี่ บักอันนี้ โอ้ไปก่อนแล้วค่ะ อาทิตย์ด่วน ปูนี่ค่ะ มันเป็นละ เกี่ยวหญ้า เต็มแล้วบ่ เต็มแล้วบ่ แบกอยู่บ่ ใกล้สิตกแล้วค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวป้านางสิ เอ่อถ่ายคลิปบักหมูน้อยให้เบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้ป้านางออกมา ข้างนอกอยู่เพราะว่า มาเก็บผักเก็บหญ้าอยู่ข้างๆนี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตามกดไลค์กดกดแชร์ช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณที่ซอยเบิ่งย้อนหลังให้ป้านางนะคะ เดี๋ยว จะพยายามหัดไลฟ์สด พยายามพยายาม เรียนรู้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิแจ้งเวลาที่ป้านางสิไลฟ์สด เดี๋ยวป้านางสิแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามบักใจแอน ใจแอนเดี๋ยวมันสิแนะนำเองดอก สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไอ้หมูดุกดิกตื่น เดี๋ยวค่อย ลงคลิปให้ดูค่ะ รู้แต่ว่าอาการ อาการของดุกดิกดีขึ้นเนี่ย เราก็เราก็ใจชื้นค่ะ เราก็มีความสุข สบายใจขึ้น มาก สบายใจขึ้นมากแล้วก็ อืม คือไม่เราไม่กังวลละ แล้วเราเริ่ม เรียนรู้วิธีดูแลน้องแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนน่ารักมากๆนะคะป้านาง ขอบคุณหลายๆ ให้กำลังใจป้านางค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ